Almond Star
มาแล้ว
น่ารักไหมไม่รู้ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ออกตัวก่อนเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่น้องเนยนะคะ อันนี้น้องมาการีนนะคะเพราะว่าในคอมเมนต์ตอนไลฟ์สดทักกันมาเยอะมาก
พี่คะพี่คะตัวน้องดำมากเลยค่ะหน้าดำมากเลยค่ะน้องเนยมันต้องขาวกว่านี้ไม่ใช่เหรอคะมันจะดำอะไรขนาดนี้อะคะพี่
เพราะไม่ใช่เนยไงโลกมาการีนค่ะ เนยเทียม เนยเทียม <laughs> เนยเทียมถึงก็ลงสีน้ำตาลไปทั่วเลยนะคะ
มา
เป็นน้ำตาลอมเหลืองใส่เหลืองเยอะหน่อยนะคะ ไปดูวิธีการผสมสีน้ำตาลก็ได้นะคะ ที่คลิปผสมสีสอนไว้แล้วนี่เลยค่ะ
และ
คุณภาพสีที่ร้านดิฉันนะคะ ลงแล้วเนียนแบบนี้เลยนะคะบางคนแบบมีคำถามพี่คะทำไมราคาสูงงานวัดทั่วไปนะคะใครได้ลองระบายจากงานวัดแล้วมาลองระบายที่ร้านฉันจะรู้ว่าคุณภาพสีคือดีคือจึ้งมากเป็นสีเกรด
คะ
artist คืออะคริลิกแท้
พี่คะหนูไม่เชื่อหรอกค่ะว่าสีพี่มันดี
เอางี้ถ้าหนูไม่เชื่อนะคะ หนูสามารถกดสีอะคริลิกยี่ห้อ Almond Star ของพี่ได้เลยค่ะที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์สีอะคริลิกยี่ห้อ
เพราะ
Almond Star ค่ะสีสันสดใสเนื้อสีเนียนละเอียดเข้มข้นใช้แล้วต้องร้องว้าวว้าวว้าวเลยทีเดียวเอาล่ะไล่สีแก้มตกแต่งจมูกสีส้มเรียบร้อยแล้วต่อไประบายสีตาเธอมีตาให้หน่อยเดียวแต่ว่าอยากได้ตาโตๆไงเราก็เติมไปเลยค่ะใช้สีน้ำตาลเข้มน้ำตาลแบบหม่นๆเข้มๆทำไม่ยากเธอเอาสีน้ำตาลนั่นแหละแล้วหยอดสีดำไปนิดเดียวแววตาสีขาวนะคะสีขาวจุดไปเป็นวงกลมแบบนี้นะคะแล้วลงสีผ้ากันเปื้อนที่สีเหลืองก็เลยค่ะน่ารักนี้จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ที่ลายผ้ากันเปื้อนค่ะเธอรอดูได้เลยแล้วก็ลงเป๋าสีชมพูค่ะโอ้ยน้องมาการีนของฉันกระเป๋าต้องชมพูเท่านั้นต่อไปค่ะเพิ่มชายของผ้ากันเปื้อนด้วยสีส้มแบบนี้นะคะเป็นส้มแบบพาสเทลหน่อยๆแต่ว่าออกเข้มนิดนึงนี่เลยเกลี่ยไปทั่วด้านหลังแบบนี้นะคะตรงไหนที่เป็นพื้นที่เล็กเธอใช้พู่กันอันเล็กนะคะอย่าใช้อันใหญ่เธอเราระบายสีเนี่ยไม่ควรมีพู่กันเบอร์เดียวนะคะถ้าใครอยากได้พู่กันหลายๆเบอร์เธอกดที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยก็เก็บขอบรายละเอียดค่ะให้คมๆแบบนี้นะคะต้องค่อยๆนะคะเธอใจเย็นๆเห็นไหมคนทำงานศิลปะแล้วใจร้อนเวอร์ปาดเปิดอะไรไปโอ้ยรีบกันไปไหนล่ะ
ใส่ วัด และ นี่ เวลา และ ถ้ากระเพื่อนพี่จะวาดเป็นรูปอะไรเหรอคะแต่ดูจากรูปร่างแล้วน่าจะเป็นไส้กรอกใช่ไหมคะหรือว่ากุนเชียง
<laughs> No น้องมาการีนเขาแบบขนมค่ะลูกสายหวานเนาะจะมาไส้กรอกกุนเชียงอะไรกับเธอฉันว่าเป็นรูปแพนเค้กสีน้ำตาลวาดเป็นวงรีแบบนี้เลยให้เหมือนรอยไหม้นะคะแล้วก็เติมแบบชั้นแพนเค้กลงไปแบบนี้เลยสีขอบน้ำตาลให้นิดนึงนะคะจะได้ดูเหมือนเป็นรอยไหม้ไงคะแล้วก็เติมน้ำผึ้งค่ะเราต้องราดน้ำผึ้งเข้าไปให้เพิ่มความหวานเธอแบบนี้น้ำผึ้งเราจะใช้สีส้มนะคะผสมน้ำลงไปนิดนึงนะคะให้มันเข้มขึ้นแล้วเราก็เติมเนยไปแบบนี้เลยเป็นก้อนเนยข้างบนแบบนี้เนยก็ไม่ยากค่ะลูกเอาสีเหลืองผสมขาวลงไปนะคะให้มันดูแบบนวลๆแบบพาสเทลอะแต่ด้วยความที่มันเหลืองหมดเธอเราต้องตัดให้มันเด่นขึ้นมานะคะเราใช้สีชมพูอ่อนนี่แหละตัดขอบของแพนเค้กแล้วก็เติมฟรุ้งฟริ้งมาแล้วค่ะคุณแม่เติมฟรุ้งฟริ้งสีชมพูไปเลยจ้ะและนี่เลยเพิ่ม
เออ ใช้ ไล่ น้ำ ก้อน
detail ให้กับน้ำผึ้งนะคะมันต้องมีเงาสะท้อนแบบนี้เราเอาสีขาวมาแต้มๆบริเวณขอบๆนะคะแต้มนิดแต้มหน่อยเธอมันเงาขึ้นมาเลยสิเหมือนน้ำผึ้งว่าอุ้ยแอบเห็นเราก็อยากกินกันเลยเนี่ยเอ๊ะร้านไหนมันขายบ้างนะช่วงนี้และนี่ค่ะตรงกระเป๋าตรงนี้ค่ะที่ฉันมองมันเหมือนขนมปังเธอเราก็จะระบายสีเป็นขนมปังเลยนะคะเอาสีน้ำตาลอ่อนลงไปแล้วก็เอาสีน้ำตาลเข้มปาดเป็นรอยไหม้แบบนี้นะคะและนี่ก็เป็นการสลักชื่อนะคะ ให้กับคนที่ซื้อน้องมาการีนไปนะคะเขาชื่อคุณพลอยค่ะดิฉันก็เขียนชื่อให้เขาเลยแบบนี้นะคะใครที่ซื้อผลงานดิฉันนะคะอยากให้เขียนชื่ออะไร request มาได้เลยค่ะดิฉันจัดให้เติมรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆหน่อยนะคะขอบผ้ากันเปื้อนเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยน่ารักมากไปให้มันรอบเลยนะคะจะดูน่ารักมี detail มากขึ้นเรามาระบายสีฐานกันค่ะด้วยวันนี้นะคะผ้ากันเปื้อนเป็นลายแพนเค้กค่ะแล้วจะวาดเป็นรูปแพนเค้กแล้วน่ารักมากเธอใครที่ดูมาถึงตรงนี้ตามธรรมเนียมของช่องเราเลยค่ะสำหรับคนที่ดูจนจบเธอความเลิศเรามาดูคนลับกันดีกว่าสำหรับคนที่ดูจนจบวันนี้เราจะขออีโมจิรูปหมีรูปแพนเค้กขอแพนเค้ก4อันแล้วก็มีรูปก้อนเนยด้วยเออแล้วใครพิมพ์แพนเค้กมาไม่ถึง4อันแสดงว่าเธอก๊อปมันจะมีพวกเห็นคอมเมนต์แล้วก็แบบเอ้ยก๊อปแต่ไม่รู้หรอกว่าจริงๆเราต้องการแพนเค้ก4อันกูนะเติมฟรุ้งฟริ้งที่กระเป๋ากันหน่อยค่ะแล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะกับน้องหมีมาการีนตัวนี้เลยกับผ้ากันเปื้อนลายแพนเค้กเธอเลิศๆที่ชื่นชอบ